นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศด้านหน้าเนาะเหมือนครึ้มครึ้มฝนจะมาอีกแล้วนะคะ เหมือนครึ้มครึ้มฝนจะมาอีกแล้วเนาะวันนี้คือช่างไม่ได้เข้าทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูบรรยากาศอีกรอบ ข้างในบ้านเนาะเอ้ย ข้างนอกบ้านนะคะ โอ้ย นกก็ได้ อันนี้ล่มแล้วนะคะล่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ดูหลังบ้านดีกว่าหลังที่นกก็ได้ไปห่อข้าวต้มมัดนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปดูว่ามีใครไปช่วยเพิ่มอีกไหม อันนี้นกขออนุญาตมาถ่ายคลิปก่อนนะคะ จะได้ให้พี่ๆ FC นะคะ ได้ดูกันเนาะไปช่วยกันห่อให้เสร็จเลยพี่น้อง
ใช่ค่ะ
นกยูงทำไมของแม่ขึ้นไลน์ไม่ได้
ไม่มีเน็ตนะคะพระออน
เป็นไรอ่ะ
ก็มันไม่ตีลังกาให้เลยลูก
อะไรมันไม่ตีลังกา
มันไม่ตีลังกา โอ้ยดูนกดู
มันบ่นอนค่ะ
อ๋อ
แม่ค่ะ
ถ้าถ้ามันไม่นอนไลฟ์สดอ่ะ มันต้องอันนี้ให้
เดี๋ยวก่อนให้แม่ทำเครื่อง
เปิด
โอ้ยทำเรื่องก่อน
เปิดแบบไอ้นี่
โอ้ยนอตัวสีเขียนได้เนี่ยกันหลายเติบอยู่
โอ้อันนี้
ตาก็บ่ค่อยดีค่ะ
ย่ามาห่อนะคะ
เดี๋ยวหนูรอดูให้แม่ด้วย โอ้ยนอเขียนผิดอีกแล้วลูกเอ้ยสัวสิได้ก็
ห่วย
ว้ายตัวนี้ไม่สวยนะคะ นี่ไปตองดูนี่
เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะแม่เปลี่ยนใหม่ก็ได้ตอง
เหนียวมาก
อืมแม่ผู้ใหญ่ก็
ตองเยอะอยู่เดี๋ยวน้อง
ค่อยกลัวลุงอ่ะนะ
มาช่วยนะคะ
ค่ะ
น่ากินนะน่ากินนะ
นี่ยายก็ห่อด้วย
พรุ่งนี้เป็นวันพระด้วยพอดีเลยใส่บาตรด้วย
ใช่
โอ้พอดีเลยนะคะพระออน
แมนค่ะแมนค่ะ
พรุ่งนี้วันพระอู้พรุ่งนี้วันพระใหญ่
โอ้
เดี๋ยวหนูจะมาใส่บาตรกับย่าแล้วหนูจะไม่ไปดักอยู่หน้าปากทางนู่นแหละ
จ้า มาค่ะ มาค่ะ
ก็ก็
ไปไปตอนตรงไหนละนัดไป
นู่นน่ะตรงกดน้ำน่ะ
อันนี้แม่ นี่แม่ผู้ใหญ่จะห่อแบบนี้นะคะ
นี่ของแม่นะ
อันนี้เด้บ่แม่นห้องไผ
อันนั้นของนัดประมา
บ่อ๋อ
สวยค่ะสวยค่ะ
นี่ของแม่
อ๋อนี
เออ
่
อันนั้นของนัดที่
ของแม่ผู้ใหญ่นะโอ้ ก็ว่าอยู่ต่างกันเลย
งาม
เหมือนนัดอันของ
นก
ไม่ไหน
นัดจ้ะ
ยูง นกยูงไว้หน้าป้าหน่อยลูก
แม่ไม่ไม่เห็นมันมุมห่วง
นกยูง
ก็นี่ไง
เลยลูก
นกยูงไว้ไว้หน้าป้านัดหน่อยลูก
ฮะ
นกยูง
ไม่ก็พูดแซวเล่น
นี่
จ้าจ้าจ้าลูกจ้านกยูงนะคะ
นี่ค่ะของแม่ผู้ใหญ่นะคะ นี่จะทำแบบนี้ค่ะ
อืม
แบบโบราณบ้านเฮา
คุณบุตรีนะ
เพราะว่าใส่
ห่อกล้วย
แต่ถ้าเราทำแบบนี้ยาวๆก็เราก็เหน็บได้นะนี่นัด
ทำเรื่องแล้ว
นะ
ถ้าเรามีใบตองยาวเราก็เหน็บเข้าตรงนี้เลยนะ
แม่น
หนูก็พูดเล่นแย่พี่นัท
ไม่เป็นไรเรานี่เราก็จะไอ้นี่เอง
จ้าจ้าเราไม่ได้ว่าอะไร
ปกติก็พูดเล่นพูดแย่
จ้า หนูต้องแย่แล้วนะ เดี๋ยวสักพักหนูต้องไปซื้อกล้วยมาแล้วหนูต้องแย่แน่หนูกล้วยจะหมด
ฮะ ฮะ หาเครื่อง
หรือจะให้ไอ้ไอ้ไปหากล้วยนะนี่ ถ้ากล้วยหมด
กล้วยหน้าปะ
กล้วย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 เมื่อเช้านี้ก็ โอ้ยกินหมดแล้วเนาะ
เออกิน
กล้วยเมื่อเช้ามันเป็นหอมทองเลยลูก
ชูมือ
บอกอะมันใส่ไม่ได้
มันใส่ไม่ได้
ใช่
ต้องเป็นกล้วยอันนี้
นี่กล้วยบ้านยายซูเนี่ย
น้ำว้า
กล้วยน้ำว้าลูก
ไปน้ำว้า
โอ้ยบ้านยายนี่เยอะนะ นี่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 ข้างบ้านลุง
บ้านยายซูบ้านยายซู
ค่ะเห็นอยู่หนูมองเห็นอยู่
อ๋อ
เป็นไอ้คือเครือเลย
เนียนค่ะ
แต่ว่ายังบดซุกบ่
อืมซู
จักคือเห็นเหลืองเอ้ย
ดู อันนี้แม่ผู้ใหญ่จะห่อแบบนี้นะคะ
หาห่อแบบนี้ค่ะนี่
เสียงน้องนกหวานใช่
อ่า
แบบบ้านเรา
ค่ะเสียงหวานจ้ะ
แบบบ้าน
นี่จ้ะ
เป็นนกเอ่อกระเรกนะคะ
นี่ค่ะ น้องยู
นะ
เออ
อืม
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ แบบนี้นะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ยันหอม
โอ้ยอยู่ไกลๆเลยนะสิบสิบสี่วันยังไม่ถึงนะ ฮะ
ห่อข้าวต้มจ้
ห่อข้าวต้ม
ข้าวต้มห่อ
า
จ้า
ข้าวต้ม
นกมาเอาขาขึ้นให้หน่อย
แม่บิด เออ บิด เอาบิดต้องบิดตรงข้าง
ข้าวต้มผัดจ้ะ
ข้าวต้มผัดนะคะต้มผัดนะ
บนนะ บิดเออ นั่นแหละ เอาวันนี้บิดขึ้นทางไอ้นี่มันให้มันล็อก
ขออนุญาตนะคะพ่อแม่พี่น้อง
เอาล็อกยางลองดึง เออ ล็อกแล้ว ลองดึงนั่งดูว่ามันล็อกไหม
อะ โอเคด้วยค่ะเด้อ
นกยูงนะคะเออ จะถามหลายทีแล้วว่าทำไมตั้งชื่อป้าออนลูกว่านกยูงเออ
พ่อ
เอานกยูงสวย
พ่อเขาตั้งให้ตั้งแต่
ฮะ อ๋อ
อยู่ในท้อง
สวยนะ
อืม เห็นไหมนกยูงเหรอแต่
เออ ออกมาเลยลำแพนเนี่ยอะไรก็ตอกหน้า
สวยนะ ขนาดคนก็ยังสวยเลยนกยูง
จะทำท่าอยากให้ FC เห็นจังเลยนกยูงทำ
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ มามาช่วยกันห่อข้าวต้มนะค
ห่อกินกันนี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ะ
FC นะ
อ่ะเอาทางนี้ด้วยเอาแม่ผู้ใหญ่อ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะช่องนัดนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ช่องแม่ผู้ใหญ่เองแล้วก็
อ่าเอาให้ครบทุกช่องนะคะ
ช่องป้าออนนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืมเอาให้ครบทุกช่องนะคะ
ไหว้เหมือนนักมวยอะ
ย่าพาก็มีช่องนะคะ
ช่องย่าพาด้วยบ่
อ่า
ย่าช่องอะไรอ่ะ
ย่าพา ปูของย่าพาแฟมิลี่
นี่นะแม่หนูแคปให้ตรงนี้นะ
อ๋อมามีแล้วเหรอ
จ้า
โอ้ยมีนานแล้วพี่นัท
เหรอป้า
น้ำอ่าน้ำแม่มเป็นแอดแอดมินอยู่
เหรอ
ใช่แล้ว
ช่องยาพาเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออไม่รู้เรื่องกับ
ปูพอง
อ๋อมีด้วยเหรอ
เขาเลยเนี่ย
ปูพองปูพอง
ปู่พองย่าพาแฟมิ
อ๋
โอ
ลี่
อ
้
นางเอกช่องนะนี่
คุณเอกพลนะคะถามหน่อยนะอ่ะนกยุงอ่านเอง
นางเอกช่องนางเอกช่อง
ฮะ
FC ถาม อ่านเอง เอาถามตอบเขาตอบเองเอา
อ่าไม่
เอา
คำตอบนี้ไม่ถามค่ะ เอ้ยไม่ตอบค่ะ
คำตอบนี้ไม่ตอบนะคะ ได้ยินไหมคะคุณเอกพงศ์นะคะคำตอบนี้ไม่มีคำตอบเลยนะ
อ้าว
อืม
ปู่มาแล้วบัดนี้ลุกแล้ว
ปูก็มาแล้วจ้าปูก็มาแล้วนะคะ
นะคะ คำตอบนี้นะคะ คุณเอกพงศ์นะนกยูงไม่ขอตอบนะคะ
นี่มาแล้วพ่นะ
เรื่องอะไรเราจะบอกนะนกยูงนะ
ถือถือหมอน
หืมเสือพื้นหมอนใบ
พุ่น อ่า
โอ้มันยังเนาะบัดนี้เป็นยังไงนะ
เข้าบ้านไปแล้ว นะคำนี้ไม่ขอตอบนะคะนกยูงเอ้ยหนูต้องไปหากล้วยแล้วลูก
เอ้า ไปหากล้วยมาไป
โอ้
ครบแปดนาทียังไปตามล่ากล้วยด้วยไปถือกล้องไปด้วยปะ
เนาะ
กล้วยต้องร้านนั้นมันบ่มีใช่ไหม
เอามาเลย
นี่นี่นี่
แม่
มี
ข้างบ้านเรานี่
ฮะ
ละร้านฝั่งนี้นะ
นี่นี่ถ้าจะมีก็
เดินดูเลยฝั่งตลาดนะลูกขายอยู่นั่น
ร้านไหน
ป้านี่นะ
น่ะ
นี่เขาสูงนี่
เออกล้วยสุกอะ
นี่นี่ยายซูนี่
เอากล้วยไอ้น้ำว้านะคะลูก
กล้วยน้ำว้านะเอามาห่อข้าวต้ม
หลังไหนอะ
นี่ไง
นี่นี่
นี่ไงเดินไปเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
โอเค
ไปหากล้วยไป
นี่เด้ว่าสารพระอุ้ยว่ะ
กล้วยกันยังไง
อืมกล้วยหอมมันพอหอมไม่ได้กล้วย
กล้วยหอมนะ
เบื่ออยู่
เบื่อดอก
กล้วย
อันเบื่ออยู่บ่
ค่ะ
มันบ่แม่นแนว
ว่าซะ
FC เอ้ยปู่ให้เอากล้วยนู่นนะคะ
เอาไว้ถ้ากินนั่นนั่นกินแม่
อยู่อยู่อยู่หั้นก็มีได้อยู่ข้างนั้นอยู่แจ
นั่นน่ะ บอ มันกล้วยคนละอย่างอย่าปู่เอาบ่ได้นะ
บ่แม่น
เดี๋ยวหนูไปหาก่อนกล้วยน้ำว้า
อันนั้นแม่นอยู่อันนั้นนั่นกล้วยมันท่านได้สุกคักแม่ย่าอาชีเอามาให้สองหวีน่ะ
ก็อ่อนชอบความเปรี้ยวเลยค่ะใช่นะคะ
เดี๋ยวไปเอากล้วยน้ำว้า
กำลังห่
นะคะเป็นตาอร่อย
ก่อนนะคะ
อย่าบอกว่าพรุ่งนี้ห่อ
นะคะอร่อยนะคะ
เดี๋ยวน้องไปซื้อกล้วยน้ำว้าก่อน
ห่อได้
หาซื้อกล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ กล้วยไม่พอ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า ใส่ละพี่น้อง นี่เบาะขายจั่งใดล่ะ นี่เด้กล้วยน้ำว้าหวีเท่าไหร่คะหวีละจักบาท กล้วยนี่บ่กล้วย น้ำว้าใช่ไหม เอาหวีหนึ่งค่ะ เอาหวีนี้เด้อโอเค ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ได้กล้วยแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ